เสียงอ่านหนังสือ คู่มือมนุษย์ โดยพุทธทาสภิกขุ เสียงอ่านโดยโจโฉ คำอนุโมทนาเกี่ยวกับคู่มือมนุษย์ ตามที่คุณปุ่นจงประเสริฐผู้ก่อตั้งองค์การฟื้นฟูพุทธศาสนาได้ย่นใจความและตัดทอนคำไม่จำเป็นในคำบรรยายหลักพระพุทธศาสนาเล่มหนึ่งแห่งชุดตุลาการิกธรรมของข้าพเจ้าให้เหลือรัดกุมและเปลี่ยนแปลงถ้อยคำจากคำวัดวัดมาเป็นคำบ้านบ้าน เพื่อสะดวกแก่ผู้ที่ไม่คุ้นกับภาษาวัด โดยเฉพาะคือภาษาบาลีดังที่ปรากฏเป็นหนังสือเล่มนี้ เพื่อเผยแพร่เป็นในหมู่คนที่หาเวลาว่างได้ยากแล้วจัดพิมพ์ขึ้นเผยแพร่ในนามขององค์การฟื้นฟูพุทธศาสนา โดยวิธีชักชวนผู้มีศรัทธาบางท่านหรือบางพวกบางคณะให้ช่วยกันออกทุนจำนวนหนึ่งหนึ่งจัดพิมพ์ขึ้นแจกจ่ายไม่มีการจำหน่ายที่เป็นการมุ่งค้าหากำไรเพื่อให้เป็นการช่วยกันเผยแพร่ธรรมตามที่ข้าพเจ้าแสดงอย่างกว้างขวางออกไปอีกทางหนึ่งนั้น ข้าพเจ้าได้พิจารณาถึงเจตนาดีและการกระทำอันนี้แล้ว ขออนุโมทนาในการกระทำของบรรดาท่านทั้งหลายนี้ด้วยเป็นอย่างสูง ข้าพเจ้าขอแสดงความหวังอย่างยิ่งไว้ในที่นี้ด้วยว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นบันไดขั้นต้นหรือเป็นหนังสือเล่มแรกที่ถ้าศึกษาให้ละเอียดละออแล้วจะสะดวกแก่การศึกษาธรรมะในขั้นสูงเรื่องอื่นๆที่ข้าพเจ้าเคยแสดงไว้ในที่ต่างๆสืบไปโดยแน่นอน ลงชื่อพุทธทาสอินทปัญโยโมคขพลารามชัยยา 2 มกราคม ปีพุทธศักราช 2501 เรื่อง ทำไมข้าพเจ้าจึงต้องพยายามเป็นมนุษย์ให้ได้ หัวข้อคนไม่มีศาสนา แม้ว่าบิดามารดาและบรรพบุรุษของข้าพเจ้าจะนับถือพุทธศาสนาเมื่อเยาว์วัยข้าพเจ้าก็เคยไปวัดทำบุญไหว้พระกับท่าน แต่ก็ไม่รู้ความหมายของการกระทำนั้นเลยแต่เมื่อข้าพเจ้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าศาสนาไม่จำเป็นกับคนเราเลย โดยคิดว่าคนเราหากมีเงินเพื่อซื้อหาสิ่งที่ตนปรารถนาก็เป็นการเพียงพอแล้ว และยังเห็นไปว่า หากไปมีศาสนาเข้าจะเป็นการเพิ่มภาระหน้าที่โดยไม่จำเป็นเลย ข้าพเจ้าจึงกลายเป็นคนไม่มีศาสนาอยู่ระยะหนึ่ง หัวข้อคนเราเกิดมาทำไม ต่อมาข้าพเจ้าเกิดความคิดขึ้นว่าคนเราเนี่ยไม่เห็นมีอะไร วันหนึ่งหนึ่งเช้าขึ้นก็กินทำงานเที่ยวเตร่เสพกามนอนซ้ำๆซักๆไม่เห็นมีแก่นสารอะไรเลย ถ้าเช่นนั้นคนเราเกิดมาทำไม ทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรกันแน่ ข้าพเจ้าตั้งปัญหาถามตนเองและปัญหาอื่นๆอีกมากมาย เช่นว่าชีวิตคืออะไรทำอย่างไรจึงจะได้หรือพบสิ่งที่ชีวิตต้องการนั้น แต่ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถตอบปัญหาชีวิตดังกล่าวได้ คู่มือมนุษย์ของท่านพุทธทาสภิกขุปลายปีพุทธศักราช 2501 ข้าพเจ้าโชคดีอย่างประหลาด ที่ได้พบหนังสือเล่มนี้ชื่อแปลกดี คู่มือมนุษย์ มนุษย์จำเป็นต้องมีคู่มือด้วยเหรอ ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์หรือเปล่า ขณะนั้นข้าพเจ้าเข้าใจเอาง่ายๆว่าคนคือมนุษย์ มนุษย์ก็คือคนไม่ต่างกัน ซึ่งความจริงต่างกันไกล ข้าพเจ้าได้อ่านเพียงจบแรก ข้าพเจ้าก็ได้แนวคำตอบในปัญหาชีวิตดังกล่าวเป็นแนวลางๆขึ้นมาบ้าง แต่เมื่อได้อ่านเที่ยวต่อๆไป คำตอบในปัญหาชีวิตดังกล่าวก็กระจ่างขึ้นทุกที หัวข้อ คุณค่าของศาสนาหรือธรรมะ เมื่อข้าพเจ้าได้ศึกษาคู่มือมนุษย์และงานของท่านพุทธทาสภิกขุมาพอสมควร ข้าพเจ้าจึงรู้ว่า เดิมข้าพเจ้าเป็นอะไรก็บอกไม่ถูก แต่ก็เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานอยู่สี่ประการ คือรู้จักแต่เรื่องกลัว กิน นอน เสพกาม และคิดแต่เรื่องทรัพย์สินเงินตราและอุปกรณ์ให้ได้สิ่งดังกล่าวเท่านั้น แต่เมื่อข้าพเจ้าได้ศึกษาธรรมะ จึงทราบว่าทรัพย์เป็นเพียงเครื่องนำมาซึ่งความปลื้มใจแบบชาวโลกเท่านั้น แต่ไม่ทำให้คนแตกต่างจากสัตว์เดรัจฉาน หัวข้อมนุษย์คือใคร มนุษย์คือผู้มีใจสูง ชนิดที่กิเลสตัณหาอุปาทาน อันเป็นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ท่วมทับไม่ได้ เมื่อท่วมทับไม่ได้ เขาผู้มีใจสูงก็เป็นผู้ชนะทุกข์ หรือปราศจากทุกข์โดยสิ้นเชิง ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์เราควรจะได้นั้นก็คือ ความไม่มีทุกข์โดยเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์นั่นเอง คำชี้แจงขององค์การฟื้นฟูพุทธศาสนาเกี่ยวกับคู่มือมนุษย์ ในบรรดาหนังสือธรรมะราว50เล่มขององค์การฟื้นฟูพุทธศาสนา หนังสือคู่มือมนุษย์ได้รับความนิยมชมชอบจากชาวพุทธอย่างกว้างขวางมากที่สุด ถึงกับมีผู้นำเอาไปแปลเป็นภาษาต่างประเทศ เช่นในสิงคโปร์ อเมริกา ลาว และในประเทศไทยเอง ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านพุทธทาสได้บรรยายเรื่องอันสำคัญที่สุดที่มนุษย์ทุกคนควรจะรู้ และควรจะปฏิบัติตามให้ได้ จึงจะไม่เสียชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา หากท่านผู้ใดไม่มีเวลาอ่านหนังสือธรรมะเล่มอื่นๆ ก็ขอให้หาโอกาสอ่านคู่มือมนุษย์อย่างน้อยสักครั้งหนึ่ง ยิ่งได้อ่านเร็วเท่าใด ก็จะเป็นประโยชน์แก่ชีวิตของท่านเร็วมากขึ้นเท่านั้น เพราะท่านจะได้รู้เคล็ดลับของการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างไม่มีความทุกข์ มีแต่ความสุขทางใจ ไม่ว่าชาวโลกเขาจะวุ่นวายกันไปอย่างไร ทั้งนี้ก็เนื่องจากหลักธรรมที่แสดงไว้ในหนังสือเล่มนี้ จะทำให้ผู้อ่านได้พบกับความเป็นอิสระทางใจอย่างแท้จริง ซึ่งท่านไม่เคยได้พบมาก่อน หนังสือเล่มนี้จะชี้ให้เห็นด้วยว่าพุทธศาสนาที่แท้นั้น พระพุทธเจ้าเริ่มสอนเรื่องอะไร และผลของการปฏิบัติตามคำสอนจะเป็นอย่างไรในที่สุด หากคำสอนของผู้ใดผิดไปจากหลักที่อธิบายไว้ในหนังสือเล่มนี้ ก็ถือได้ว่านั่นไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า ลงชื่อ ปุ่น จงประเสริฐ องค์กรฟื้นฟูพุทธศาสนา